รถคันนี้จะบ่งบอกอนาคตของรถยนต์ Lexus ทั้ง line up เลย ถูกสร้างมาบนสนามแข่งที่ Lexus เนี่ยลงทุนสร้างสนามแข่งเองนะครับ ถึง หนึ่ง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ตัว สองพันสิบสี่ เนี่ยเป็นต้นกำเนิด ก็คือคันนี้นะครับ เป็นต้นกำเนิดของ Lexus IS Generation ที่ สาม นะครับ ซึ่ง Design Language ใหม่ๆ ถูก set up ใหม่ทั้งหมด หลังๆมา Lexus ได้ปรับดีไซน์ใหม่ทำการออกแบบใหม่ แล้วก็เริ่มมี Signature Design เป็นของตัวเอง นั่นก็คือ Spindle Grille แบบนี้นะครับ แล้วก็ Daylight ทรงทรงเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ ก็คือเป็น Design Language ใหม่ของทาง Lexus เขานะครับ Lexus เนี่ยทำรถทรง สี่ ประตูอะสวยกว่ารถ สอง ประตู ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเหมือนกันหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมมองว่าแบบนั้นนะครับ หลังจากที่ Lexus ได้ทำรถรุ่นนี้มาระยะเวลาหนึ่งก็คือออกมาปี สองพันสิบสี่ จนปี สองพันยี่สิบ เนี่ย Lexus ได้ Minor Change รุ่นนี้ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ จนมาณปัจจุบันเนี่ยเมื่อ ห้า เดือนที่แล้ว Lexus ได้เปิดตัว IS ใหม่ นั่นก็คือตัวนี้ครับ เป็น Big Minor Change ของ Lexus นะครับ อยากจะบอกว่าพอเราพูดถึงตัวโมเดล สองพันยี่สิบ เนี่ย หลังจากที่เราเปิดตัวกันมาแล้วเนี่ย ผมจะรู้สึกว่า โอ้โห โมเดลปี สองพันยี่สิบ นี่มันเหมือนเป็นโฉมใหม่เลยอะมันเฉาะทุกอย่าง มันเหมือน redesign ใหม่ ตัวถังด้านนอกไม่มีเค้าโครงความความเป็น IS สาม ตัวที่เราได้นำเสนอไปเมื่อกี้เลย ไม่มีเลย ไม่เหลือเลยนะครับ แต่ว่าพอมาเป็นด้านในปุ๊บ เอ๊ะทำไมข้างในมันยังมีความแบบ กลิ่นอายความเป็น IS สาม อยู่ แล้วก็เริ่มเอ๊ะเอ๊ะนิดนึง พอเราไปหาข้อมูลปุ๊บ เราถึงรู้ว่า อ๋อ คันนี้มันเป็น Big Minor Change นะครับ มันไม่ได้เป็น All New แต่ว่าด้านนอกอะโปรไฟล์ด้านนอกทุกอย่างอะผมอยากจะบอกว่ามันเหมือน All New เลยอะเขา Minor Change ยังไงให้เหมือนเป็น All New เป็นต้นแบบของการ Big Minor Change นั่นเองนะครับ โปรไฟล์ด้านนอกเนี่ย Spindle Grille เนี่ยยังมีมาให้เหมือนเดิม แต่ว่าออกแบบมาให้ราบให้แบนทรงรถแบนกว่าเดิม ไฟหน้านี่ก็ออกแบบมาได้เรียกว่าบางกว่าเดิม เฉียบกว่าเดิม เฉี่ยวกว่าเดิม แล้วก็เอา daylight ที่มันแยกออกมาครับ รวมเข้าไปในไฟหน้าเลย ตัว Air Duct มาให้สำหรับ Cooling Brake นะครับ ก็คือจะมีช่องลมที่สามารถที่จะระบายความร้อนเข้าไปใน Disc Brake ได้นะครับ วิธีการทำตัวถังรถแบบใหม่เรียกว่า Press and Molding ซึ่งทำให้ตัวถังรถเนี่ยมีเส้นสายที่คมคมกริบแบบคมกริบมากๆ แล้วก็ ให้ความไฮไลท์แสงเงาได้ดีกว่ารุ่นอื่นๆของ Lexus เลยนะครับ ก็คือรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ introduce เป็นรุ่นแรก นอกจากนั้นภายนอกเนี่ยให้เป็นล้อ สิบเก้า นิ้วมา บวกกับยาง Potenza S ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แอล คืออันนี้เป็นตัวท็อปของ Bridgestone แต่ว่าใส่ล้อ สิบเก้า มากับแพลตฟอร์มเดิมเพื่อนๆงงไหมครับว่าแบบรถมันจะกระด้างขึ้นไหมอะไรขึ้นไหมแต่ผมอยากจะบอกว่าจากที่ลองขับมาคือรถ feeling ดีมากนะครับ เบรกที่ให้มา เบรกหน้าตาเหมือน IS สามห้าศูนย์ ตัวท็อปตัวแรงสุดเลยของเขาเลย อันนี้เป็นแบบเป็นเบรกหก pot มาให้เลยนะครับ ด้วยความที่เป็น Fsport เนี่ยนะครับ เขามี Air Bleed เหมือนสเกิร์ตข้างด้านข้างมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นเสริมความเป็นสปอร์ตมากกว่าเดิม และโปรไฟล์ด้านข้างอยากจะบอกว่าลายของตัวถังนะครับ มันคมเหมือนที่เขาเคลมไว้จริงๆว่าการประกอบรถการปั๊มตัวถังแบบใหม่ของเขาเนี่ยทำให้เส้นสายเนี่ยมันคมแล้วมันดูสปอร์ตแล้วมันดูโฉบเฉี่ยวมาก โปรไฟล์ด้านข้างอ่ะถ้าเกิดเทียบกับตัวเก่าแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่ามันไม่มีเค้าโครงความเป็นรุ่นเก่าเหลืออีกเลย ถ้าเกิดเราดูดีๆด้านข้างเนี่ย slope line ต่างๆ roof line ต่างๆเนี่ยถูกบีบลงมาให้มันแบนกว่าเดิมอีก จุดศูนย์ถ่วงให้มันต่ำกว่าเดิมอีกนะครับ ด้านหลังเนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยของ Lexus เพราะว่า Lexus ได้เปลี่ยนแปลงการออกแบบใหม่ก็คือไฟท้ายเขาเรียกว่า Blade Design นะครับ ไฟท้ายเนี่ยจะยาวจากฝั่งหนึ่ง ไปอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เป็น design language ใหม่ของ Lexus เลยเรียกว่า Blade Design จากที่เพื่อนๆได้เห็นรถรุ่นอื่นๆ เช่น แอล เอ็ม ที่แบบเพิ่งออกใหม่ไปอย่างเงี้ยครับ เป็นรถรุ่นใหม่ๆของ Lexus เนี่ยหลังจากนี้ไปเขาจะเป็น Blade Design แบบนี้หมดแล้ว มี diffuser หลังมาให้พร้อมถ้อยเสียคู่ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ประมาณนี้ และด้วยความที่เป็น Fsport ก็จะมี Aero Part มาให้ครบเลย รวมถึง Trunk Spoiler ด้วย เป็น Spoiler ฝากระโปรงท้ายแบบนี้นะครับ จุดเด่นของการขับขี่ของรถคันนี้เขาเรียกว่า Lexus Driving Signature นะครับ เป็นการออกแบบ feeling การขับขี่แบบใหม่ของ Lexus คันนี้เป็นคันแรกที่ได้รับการออกแบบปรับจูนช่วงล่าง สร้างอารมณ์สร้าง feeling create feeling ให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Lexus จริงๆ ก็คือใส่มาในคันนี้หมดเลย เข้ามาด้านในเนี่ยเป็นอะไรที่หล่อหล่อมากๆ เริ่มจาก material ที่ใช้ด้านในเนี่ยทุกอย่างเป็น soft touch หมดเลยนะครับ ด้วยความที่เป็น Lexus เนี่ย Lexus ก็โดดเด่นในเรื่องของ craftsmanship งานฝีมือ งานรายละเอียดต่างๆ ทุกอย่างดีไซน์มาให้เข้ากับมนุษย์ ให้เข้ากับคนขับ และให้เข้ากับสรีระ material เนี่ยอยากจะบอกว่าดีกว่าเดิม รุ่นที่แล้วเนี่ย ดียังไงรุ่นนี้ก็คือดีกว่าเดิม เริ่มจากเบาะเบาะ Fsport เลย Fsport ตัวนี้อยากจะบอกว่าเป็นเบาะ Fsport ที่นั่งสบายกว่ารุ่นที่แล้ว เห็นได้ชัดมาก นั่งแล้วอะให้ความรู้สึกเหมือนนั่งเบาะพรีเมียมตัวพรีเมียมอะแต่กระชับเหมือน Fsport แดงก็คือแดงเขาเนี้ยคือภายในแดงคือแดงสะใจมาก มันแดงกว่าเดิมอะคือเข้ามาข้างในเนี่ยมันมีความเปรี้ยวมันมีความโดดเด่นเมื่อเช้านี้คุณแม่มานั่งคุณแม่ชอบมาก คือสุภาพสตรีน่าจะถูกใจคุณสุภาพสตรีมากด้วยนะครับฉีกความที่คนคิดว่า Lexus เนี่ยเป็นรถของคนมีอายุเนี่ยทิ้งหมดเลย คันนี้เป็นโมเดลที่วัยรุ่นมาก จอเนี่ยเป็น สิบ นิ้วแล้วนะครับ พร้อม touch screen มี Apple CarPlay มาให้ด้วย Apple CarPlay ก็สามารถที่จะ touch ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตำแหน่งเกียร์ คอนโซลแอร์ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด ด้านในคือคล้ายๆเดิม ต่างจากเดิมประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมให้ประมาณนี้แล้วกัน เครื่องเสียงที่ให้มาผมรู้สึกว่า ติดเรื่องเดียวเลยเรื่องเนี้ยคือทำไมไม่ให้เครื่องเสียงที่มันดีกว่านี้มาผมไม่ค่อยประทับใจเครื่องเสียงเท่าไหร่อยากจะบอกว่าเครื่องเสียงค่อนข้างที่จะธรรมดานะครับไม่ได้ว้าวอ่ะผมรู้สึกแบบนั้นนะครับแล้วก็กระจกมองข้างกระจกมองหลังเป็นปรับแสงมาให้อัตโนมัติด้วยนะครับตัวหน้าจอดิจิตอลเหมือน แอล เอฟ เอ เนี่ยยังมีให้อยู่นะครับแล้วก็บอกสถานะต่างๆมากขึ้นมี Rear Cross Traffic Alert ให้มีแบบการเตือนการชนด้านหน้ารถออกนอกเลนไฟสูงต่ำอัตโนมัติสามารถที่จะเปิดปิดระบบได้จากตัวหน้าจอดิจิตอลตัวนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยว่า feeling การขับขี่รถคันนี้มันจะแตกต่างจากเดิมแค่ไหน สเปคเครื่องคันนี้นะครับเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี บวก Hybrid Drive แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสาม แรงม้า แรงบิดอยู่ สามร้อย นิวตันเมตรนะครับ เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลัง อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ย paper on paper เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ผมขับจริงผมขับได้อยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง เนื่องจากว่าผม test รถนะครับ แล้วก็มีการเร่งเครื่องบ้าง มีการ kick down บ้างใช้อัตราเร่งที่ค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะหดๆนิดนึง เหลือประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง อะไรประมาณนี้ แต่ผมว่าส่วนตัวผมมองว่ามันก็ยังประหยัดอยู่ เกียร์ที่ให้มาเป็นเกียร์ อี ซี วี ที ไม่ได้เป็น mechanic นะครับ ก็คือเป็นเกียร์สายพาน หลายๆคนอาจจะมองว่า มันน่าเบื่อหรือเปล่าวะ เวลาขับแบบเกียร์สายพาน เวลาขับมันก็จะตื้ออะไรอย่างนี้ใช่ปะ ถ้าเกิดคุณไม่ชินอ่ะอาจจะมีบ้าง แต่พอขับไปขับมาผมก็จะรู้สึกชินว่าแบบ เออ มัน feeling มันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ เพราะว่าเขาปรับจูนมา มันไม่ได้เป็น ซี วี ที แบบเหมือนที่ทุกคนเคยสัมผัสมา มันเป็นเกียร์ อี ซี วี ที ที่ค่อนข้างที่จะ smooth นะครับ เวลาขับเนี่ยมันจะให้อารมณ์เหมือนความนุ่มนวล มันจะไม่กระชากอะไรประมาณนี้นะครับ feeling การขับขี่เนี่ยอยากจะบอกว่าตัว power train มันไม่ใช่จุดเด่นของการ Big Minor Change ครั้งนี้นะครับ การขับขี่ช่วงล่าง การทรงตัวของรถคือจุดเด่นของรถคันนี้เลย ตัวถังเนี่ยเพิ่มจุดยึดมาให้อีกตั้ง ห้าสิบห้า จุด ปรับช่วงล่างใหม่ รวมถึงมี Adaptive Suspension มาให้ด้วยนะครับทำให้รถเนี่ยตอบสนองได้ดีกว่าเดิมอีก ผมอยากจะบอกว่าตัวนี้ช่วงล่างดีมาก แล้วก็เวลาเข้าโค้งคมกว่าเดิม เซอร์ไพรส์มากกว่านั้นเนี่ยเวลาเราเข้าโค้งปกติรถมันจะมีแบบเวลาเราขับรถเนี่ยมันจะเอียงแบบนี้ใช่ป่ะเวลาเราเข้าโค้ง แต่คันนี้รถมันจะขนานกับถนนตลอดเลย อันนี้มันเป็นอะไรที่แปลกมาก และด้วยความที่เป็น Fsport เนี่ยรถติดตั้ง Stabilizer Bar มาให้ด้วยนะครับ คือควบคุมการทรงตัวของรถได้ดีกว่าเดิม และเป็น Lightweight ทุกอย่างในรถเนี่ยออกแบบมาให้ save น้ำหนักหมดเลย ทาง Lexus เนี่ย concern มากนะครับในเรื่องของน้ำหนักรถ รถคันนี้ถูกลดน้ำหนักลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทาง Lexus ให้คำจำกัดความของ character การขับขี่ใหม่แบบนี้เรียกว่า Lexus Driving Signature นะครับ รถคันนี้จะบ่งบอกอนาคตของรถยนต์ Lexus ทั้ง line up เลย รถคันนี้ถูกสร้างมาบนสนามแข่งที่ Lexus เนี่ยลงทุนสร้างสนามแข่งเองนะครับ ถึง หนึ่ง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ไม่ต้องเอารถไปที่เนอร์เบิร์กริงอีกแล้ว คือเขาเอาโค้งต่างๆ เอามุมต่างๆเนี่ยใส่เข้ามาในสนามแข่งเขาเลย แล้วก็ develop รถคันนี้เป็นคันแรกเพมันเป็นเครื่องไฮบริดจริง เพื่อนๆอาจจะมองว่าแบบ feeling มันต้องน่าเบื่อแน่เลยล้อ สิบเก้า ที่ให้มาเนี่ยมันต้องตึงตังแน่ๆเลยเพื่อนๆมองว่ามันจะต้องแบบแข็งไหมอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกว่านุ่มกว่าล้อ สิบแปด แล้วก็ช่วงล่างเดิมที่ผมขับอีกนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมขับแล้วผมรู้สึกว้าวมากเลยเวลาเราขับรถล้อ สิบเก้า เฮ้ยมันไม่น่าจะขนาดนี้นะแล้วเขาบอกว่าเคลมว่าเป็นแพลตฟอร์มเดิมด้วยใช่ไหม แต่พอขับมาจริงๆอ่ะผมอยากจะบอกว่ามันเหมือนรถคันใหม่เลยคือเรา underestimate รถคันนี้ไว้ด้วยคือรู้สึกว่าภายนอกเนี่ยมันดูว้าว แต่พอมาไปดูภายในปุ๊บแบบมันไม่ได้ว้าวเหมือนข้างนอกอ่ะด้วยความที่แบบภายในมันแทบจะเหมือนเดิมเลยมันปรับตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยเปลี่ยนตรงนั้นนิดตรงนี้ก็คิดว่าอ้าวก็เหมือนเดิมนี่ก็เราก็คิดว่าเออ feeling มันน่าจะคล้ายเดิมอะไรอย่างงี้ใช่ปะทันทีที่ผมได้มาขับปุ๊บมาลองขับมันจริงๆอ่ะมันให้ความมั่นใจมากกว่ารถที่ผมขับอยู่อีกอ่ะจากที่แบบว่าเออคันนั้นน่ะออกเป็น feel แบบนั่งสบายๆ chill ๆรถออกแนวย้วยนิดๆแต่พอมาคันนี้ปุ๊บอะทุกอย่างมันกระชับเข้าโค้งคมมากทุกอย่างปรับเซตมาให้ขับขี่ได้อย่างคล่องตัวแล้วมันไปกับเราจริงๆจุดศูนย์ถ่วงของรถถูกเอามาไว้ที่คนขับเพราะฉะนั้นคนขับเนี่ยจะไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน เลยด้านหน้าด้านหลังคือเราอ่ะเป็นหนึ่งเดียวกับรถนั่นเองแล้วผมไปลอง test นั่งด้านหลังมานะครับเมื่อวานเนี้ยด้านหลังยัง feel ไม่ดีเท่าคนขับคนขับ feel ดีสุดเลยตำแหน่งการคนขับมันเหมือนยก center of gravity ของรถอะไว้ที่เราแล้วเวลาเราขับกับรถเนี่ย รถเนี่ยมันไปกับเราเรามันไปกับรถเรากับรถคือหนึ่งเดียวกันนะครับนอกจากนั้น Lexus ก็ยังไม่ทิ้งเอกลักษณ์ความเป็น Lexus ก็คืองานฝีมือ material ต่างๆเนี่ย Lexus ก็ยังมีมาให้ลูกค้าเหมือนเดิมไม่ได้ทิ้ง character การคือรายละเอียดการที่แบบความเรียบร้อยความเก็บเสียงความนุ่มนวลของ Lexus ก็ยังมีให้อยู่แต่ว่ามันเป็น feeling ที่แบบมันไม่ได้นุ่มย้วยอ่ะคุณเข้าใจป่ะเวลาเราขับจริงๆปุ๊บมันเป็นนุ่มหนึบอ่ะแล้วมันเป็นหนึบที่ดีมันเป็นนุ่มที่ดีมันไม่ใช่มันนุ่มในสภาวะที่มันควรจะนุ่มมันมันแข็งมันหนึบในสภาวะที่มันควรจะหนึบอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขา setting ระบบยังไงช่วงล่างมันถึงได้อัจฉริยะแล้วมันก็ขับดีขนาดนี้นะครับระบบ recalibration ในรถเนี่ยบางทีเราเหยียบเบรกเนี่ยมันจะมี feel แบบมอเตอร์ดึง นิดๆนะมันยังมีอยู่ไม่ได้เป็น feel แบบเหยียบเบรกปุ๊บแล้วมันแบบหยุดเลยอ่ะมันเป็น feel แบบสไตล์ไฮบริดอ่ะคนขับไฮบริดอยู่มันจะมีแบบหน่วงมอเตอร์หน่วงนิดๆมันให้ความเป็นธรรมชาติมากขึ้นจากที่เราขับรถไฮบริดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอออันนี้มันเป็นระบบ recalibration ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนมอเตอร์มันหยุดแต่เบรกมันไม่จับใช่ป่ะบางบางคันอ่ะมันเป็นนะแต่พอคันนี้ปุ๊บอะ อาการนั้นอ่ะมันน้อยลงนะครับประมาณมันเหลือผมอะส่วนตัวว่าผมว่ามันเหลืออยู่นิดนึงคือแบบนิดเดียวจริงๆอะใช้ในเมืองปกติอยากจะบอกว่าเป็นรถที่ดีมากนะถ้าเกิดลง track ลงอะไรเงี้ยกำลังเครื่องอาจจะไม่พอผมเติมเต็มถังเมื่อคืนเนี้ย range ของรถเนี่ยขึ้นอยู่ที่แปดร้อยหกสิบกิโลโอ้โหแบบ ฟินมากอะสำหรับคนที่ใช้รถในเมืองอะอยากจะบอกว่าเป็นรถที่แบบประหยัดน้ำมันนะแล้วก็ถังน้ำมันเขาค่อนข้างใหญ่เวลาเราวิ่งทางไกลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะตอบโจทย์ดีในเรื่องของแบบไม่ต้องแวะเติมน้ำมันบ่อยๆอะไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าปรับสูงตามอัตโนมัติใช่ไหมครับผมลองตอนกลางคืนแล้วคือมันไม่ได้เป็นไฟแหวกนะครับระบบไฟหน้าเหมือน แอล เอส ถ้าเกิด แอล เอส เนี่ยมันจะเป็นไฟแหวกเรียกว่า blade scan ตัวนั้นมันจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ของ Lexus ก็คือเขาจะเว้าให้แต่ว่าคันนี้ปรับแค่สูงต่ำอัตโนมัติเฉยๆที่มันเรียงตัวเป็นสามเม็ดน่ะมันดีตรงที่ว่ามันเพิ่มความคมชัดอ่ะมันมีความ high def อยู่อ่ะเวลาเราขับตอนกลางคืนเนี่ยมันส่องเวลามันส่องมาทีนึงนะมันคมแล้วมันมันให้มุมที่มันมุมมันกว้างมากแล้วเวลาขับกลางคืนเนี่ยให้ความมั่นใจสูงนะผมว่าไฟท้ายเนี่ยโอ้โหบอกเลยโคตรเด่นนะครับเราจะมาทำอัตราเร่งให้ดูนะครับว่าอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยในโหมด normal เนี่ย feeling เป็นยังไงนะครับเราก็ทำอัตราเร่งคร่าวๆให้เพื่อนๆดูกันนะครับศูนย์ถึงร้อยก็ไวประมาณหนึ่งไม่ได้ไวกระชาก hardcore top speed อยู่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเกิดเรตติ้งคะแนนรถคันนี้ถามว่าน่าซื้อไหม Fsport นะครับตัวนี้ตัวท็อปอยู่ที่ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้าเกิดคุณชอบความแตกต่างนะครับอยากมีรถที่ไม่เหมือนใครจริงๆแล้วก็มี feeling ที่แบบมีความเป็นตัวของตัวเองซื้อ story ซื้อคอนเซปต์ของรถ Lexus ใหม่แบบนี้ซื้องานวิศวกรรมของเขาอะแบบ New Lexus Driving Signature แบบนี้อยากได้ feeling แบบนี้อยากได้ craftsmanship แบบนี้ที่มันหาจากแบรนด์ไหนไม่ได้เลยมันเป็นเอกลักษณ์และเป็นจุดเด่นของ Lexus จริงๆนะครับซื้อเลยเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมก็ซื้อมาแล้วในราคานั้นเลยนะครับ IS ที่ผมขับอยู่เป็น IS Fsport เนี่ยราคาตอนเปิดตัวนะคันนั้นนะสามเก้าเก้าแพงกว่าคันนี้อีกแต่ผมซื้อเพราะอะไรส่วนตัวเนี่ยผมซื้อเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมไม่อยากได้รถที่มันเหมือนใครคือคันนี้ซื้อมาเนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับสองนอกจากที่มันจะไม่เหมือนใครแล้วอะถ้าเกิดเราไปซื้อรถอื่นๆที่มันไม่เหมือนใครอะเราก็ต้องมานั่งเสี่ยงซ่อมเองดูแลรถเองใช่ไหมครับแต่ว่าด้วยความที่มันเป็น Lexus เนี่ยความ reliable ของรถความทนของรถคือมันมันเป็นอะไรที่แบบเป็นจุดเด่นของรถ Lexus อยู่แล้วคือรถมันไม่ค่อยพัง maintenance ก็คือไม่ต้องอาศัย maintenance อะไรเยอะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนผ้าเบรกอะไรปกติของเขาอะดูแลง่ายรักษาง่ายนะครับสามก็คือความสวยความโดดเด่นแล้วก็ความสบายทำรถสปอร์ตออกมาแต่ก็ยังไม่ทิ้ง character ความความนุ่มนวลความประณีตอยู่ก็ยังมีให้เราเห็นอยู่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาจริงๆเราจะบอกว่า Lexus เนี่ยออกแบบรถมาหนึ่งคันนะครับมี inspiration ต่างๆก็ไม่เหมือนกันอีกคุณขึ้นมาใน ยู เอ็กซ์ ก็มี inspiration แบบหนึ่ง อี เอส ก็มี inspiration แบบหนึ่ง IS ก็มี inspiration อีกแบบหนึ่งมันเป็นอะไรมากกว่ารถยนต์ครับผมบอกเลยเข้าไปลองขับกันดูนะครับเข้าไปสัมผัสกันได้ที่ Lexus Dealer ทั่วประเทศนะครับราคารถ IS สามร้อย เอส Fsport คันนี้อยู่ที่ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับดีลต่างๆเนี่ยคุณต้องเข้าไปคุยกับทาง dealer เองว่าเขามีดีลพิเศษอะไรไหมให้แต่ผมอยากจะบอกว่ารถ Lexus ทุกคันเนี่ยเขามีดีลพิเศษให้กับลูกค้านะครับผมแนะนำว่าให้คุณเข้าไปคุยกับที่ dealer เองแล้วคุณจะได้ดีลที่ตอบโจทย์กับคุณหรือว่าลองเข้าไปคุยดูก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะปรับเปลี่ยนอะไรให้อะไรเงี้ยก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ ลองเข้าไปคุยกับทางศูนย์บริการดู วันนี้ขอบคุณรถทดสอบจาก Lexus Thailand ด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อรถคันนี้ลงมาจากเวที Motor Expo เลยสำหรับวันนี้ผมก็ปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับชีวิตคือการขับเคลื่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Sinassada ด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ หรือว่าคอนเทนต์เรื่องรถยนต์แล้วก็คอนเทนต์อื่นๆที่ผมจะทำต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ